3 ตัวนี้ครับหลักแสนหมดเลย และตัวตรงกลางนี่ 350,000 3 ตัวเนี่ยล้านหนึ่งตัวนี้มีตัวเดียวในประเทศไทย เฉพาะ 3 ตัวนี้นะ ผมเอาไปซื้อบ้านและที่ดินได้เลย <laughs> ไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า สหายเสื้อบอลวินเทจครั้งที่ 7 เย้ อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับผม รายการสหายเสื้อบอลวินเทจต้านบุหรี่ไฟฟ้าครั้งนี้ครั้งที่ 7 นะครับ จัดที่ยะลานะครับ MS Stadium บอกได้ครับเดียวว่าวันนี้โอ้โหมีเสื้อบอลหลักแสนนะครับมาโชว์ในงานของเราและที่สำคัญกว่านั้นเขามาในทีมว่า no smoking ด้วย โอ้โหนี่ต้องขอบคุณนะครับสสสสสมนะครับที่ให้เป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้ครับเดี๋ยวทุกคนผมจะพาไปดูครับทุกคนในงานของเราเนี่ยจะมีการแข่งขันฟุตบอลจะมี การลงทะเบียนร่วมกิจกรรมได้หมวกสสมก็สสสแล้วก็ได้อะไรอย่างๆเยอะแยะมากมายมาในงานบอกเลยเดียวคนเยอะมาก แล้วก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยกับสสยะลาด้วยทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานและที่สำคัญวันนั้นนะวันนี้เรามีน้องๆนะครับวันนี้ผมมาแข่งเสื้อบอลมาแข่งบอลด้วยนะนัดแรกแพ้ไปแล้วเนี่ยเหนื่อยเงี้ยแต่เดี๋ยวเราจะมีน้องๆนะครับพาไปดูงานต่างๆครับอย่างน้อยเจอผมเบื่อแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมาเจอกับน้องๆสองคนเลยเอาทุกคนตามมาในงานของเรานะครับเราจะมีเสื้อบอลนะครับมีนะครับทีมจาก พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประเทศอิตาลีก็มีอังกฤษก็มีทีมอาร์เซนอลแมนยูลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันนะครับแม้กระทั่งทีมบอลประเทศไทยปัตตานี FC ยังมีเลยทุกคน แล้วก็นี่ มีเยอะมากเดี๋ยวเอาตรงนะก่อนที่เราจะไปดูเสื้อบอลนะเดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อนทุกคนจุดลงทะเบียนก่อนนะเดี๋ยวผมจะพามาจุดลงทะเบียนทุกคนนะจุดลงทะเบียนของงานเนี่ยนะครับก็จะมีของแจกนะทุกคนนะมาปุ๊บลงทะเบียนปั๊บเราจะได้อะไรครับคณะนี่ยาโลซิตี้จิ๊กซอว์ร่วมใจ แล้วก็เราจะมีป้ายครับห้ามสูบบุหรี่ทุกชนิดครับนี่อันนี้คืออะไรครับคณะนี้ช่วยอธิบายนิดนึงนะครับ อันนี้คืออะไร
รณรงค์ให้คนในบ้านเลิกบุหรี่
ให้คนในบ้านเลิกบุหรี่นี่ถ้าใครสูบบุหรี่ในบ้านปรับเท่าไหร่นะคณะ 5,000ใช่ไหมใช่แล้วมีบอกแล้วฝ่าฝืนปรับ 5,000 <laughs> แค่คุณสแกนนะครับคุณไม่ได้เสียเงินนะแล้วคุณไม่ได้เสียใจด้วย คุณจะได้ความรู้และความรักอีกมากมาย สแกนปุ๊บเราจะมีหมวกแจกด้วยครับนี่ขอบคุณสสมและสสสนี่ที่เป็นสปอนเซอร์หลักครั้งนี้ศึกสร้างปัญหาบุหรี่มวนเจ้าเดิมเสี่ยงมะเร็งกับบุหรี่ไฟฟ้าตัวใหม่เจ้าร้ายทำลายสมองเอาตรงๆทั้งคู่วอดวายทั้งคู่นะ จุดลงทะเบียนของงานนะครับเราก็เมื่อลงทะเบียนปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการสั่งเสื้อบอลด้วย ซึ่งเป็นเสื้อที่น้องเขาใส่ใช่ไหมได้ชื่ออะไรครับได้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออามานค่ะ
ชื่ออามานได้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อยาย่าค่ะ
ยาย่าเดี๋ยวเราจะให้น้องสองคนนะพา ชมความน่ารักของงาน ไม่ใช่ชมความน่ารักของน้องไม่ใช่ชมความสวยงามของงาน แต่ให้ความน่ารักของน้องทั้งสองคนนี้เป็นคนนำเสนอกันทุกคนนะโอ้บอกได้เดียวว่าสุดยอดเลยทุกคนนะโอเค
แล้วเราก็จะมาชมบรรยากาศของงานเสื้อบอลวินเทจครั้งที่ 7 นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะกับงานนี้
เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่มางานแบบนี้ไม่เคยมาค่ะรู้สึกตื่นเต้นค่ะ ไม่เคยเห็นแบบเสื้อแบบเยอะๆอะไรแบบนี้ค่ะ ที่เขาสะสม
ว้าว เปิดโลกมากอะไรใหม่ๆมาก
ใช่เบลรู้สึกยังไงบ้างมางานวันนี้คะ
อ๋อดีใจครับได้เจอพี่ๆน้องๆสายสหายเสื้อบอล
แบเองใช่ไหมคะ
อะไรฮะ
อันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ของสหายสหายฮะใช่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 
อันนี้ก็จะเป็นเสื้อบอลวินเทจเหมือนกันนะคะ ที่เราใส่อยู่ แต่เราจะแวะไปดูแอบไปดูถ้วยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นถ้วย ว้าว เฮ้ย เสื้อนี้สวยมาก มีทุกรุ่นทุกสมัยเลยนะคะ ของความคลาสสิกนะคะทุกคนดูดิ อันนี้ก็คือแบบเฟี้ยวมากนะ ถ้าใครที่รักสายนี้เสื้อบอลอะไรเงี้ยน่าจะชอบมากๆ
นี่
ว้าวนี่นะคะบรรยากาศในงาน
ของสะสม
อันนี้คุมโทนมากนะ
เสื้อของปัตตานี FC นะคะ มีหลายรุ่นมากเลยค่ะ สวย
FC เรียกอะไร FC อยู่ไหน
ๆมางานนี้ไหมคะ
มาตอนที่ปัตตานี
อ๋อเคยไปปัตตานีแบลรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่ได้มางาน
ก็ดีครับผมจะได้ชมเสื้อที่ไม่ค่อยได้เห็น ครับผม
ได้เลยใช่ไหมขอบคุณค่ะ
งานนี้นะคะไม่ได้มีแค่เสื้ออย่างเดียวนะคะ ก็จะมี คนมาขายเสื้อบอลด้วยเหมือนกัน นี่ก็จะแขวนเป็นอย่างนี้เลยแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับงานนี้
รู้สึกน่ารักมากเลยไม่ใช่ครับ <laughs> เอาตรงๆตรงนี้ครับเสื้อที่ตั้งตรงนี้ครับหลักแสนนะครับแพงสุดในนี้300,000 กว่านะแล้วก็เอาตรงว่าในงานนี้คนเล่นเสื้อบอลอ่ะเขามาในทีมที่แบบว่า ต้านบุหรี่ไฟฟ้านั่นแหละก็คือสำคัญก็คือจริงๆควันบุหรี่อะไรมันทำให้เสื้อเสียหายนะเสื้อตัวหลักแสนทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะเขาจะไว้ในห้องแอร์24 ชั่วโมง เพราะมันต้องรักษาคุณภาพของเสื้อ3ตัวนี้ครับหลักแสนหมดเลยและตัวตรงกลางนี่ 350,000 3ตัวเนี่ยล้านหนึ่งตัวนี้มีตัวเดียวในประเทศไทยเพราะว่ามันเป็นแขนยาวนอกนั้นจะเป็นแขนสั้นและนี่เป็นเสื้อนักเตะหรือว่า match worn ที่ได้จากอังกฤษของทีมอัลซิตี้ลายเสือ 350,000 3ตัวล้านบอกได้เดียวสุดมากเฉพาะ3ตัวนี้นะผมเอาไปซื้อบ้านและที่ดินได้เลย <laughs> เชิญชวนเลยนะในงานเสื้อบอลวินเทจบอกได้คำเดียวว่าเขาจัดนะครับมานี่ครับในสายเสื้อบอลวินเทจต้านบุหรี่ไฟฟ้าคนที่เล่นเสื้อบอลส่วนใหญ่จะเป็นวัยรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงวัยรุ่นส่วนใหญ่เขาเล่นเสื้อบอลเนี่ยเรามาในทีมว่าต้านบุหรี่ไฟฟ้าเพราะอะไรครับเรื่องสูบบุหรี่มันส่งผลเสียต่อร่างกายเราเอาความรักไปให้เธอดีกว่ามันส่งผลเสียต่อมันส่งผลดีต่อจิตใจ <laughs> แล้วก็วันนี้ผมขอปิดคลิปก่อนแล้วกันนะต้องขอบคุณนะครับมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยสสมแล้วขอบคุณนะครับสสสนะครับที่เป็นสปอนให้ในครั้งนี้และขอบคุณนะครับทีมงานสหายเสื้อบอลวินเทจทุกคนที่ได้มามีส่วนร่วมในครั้งนี้และมาเล่นฟุตบอลอย่างเต็มที่ในครั้งนี้บอกได้ไหมว่าโคตรมันโคตรมีความสุขแล้วก็โคตรจะรักที่สุดเลย ถ้าใครไม่มาเที่ยวติดตามในเพจครับมูลนิธิสร้างสุขมุสลิมไทยแล้วก็เพจของสหายเสื้อบอลวินเทจครั้งที่ 7 ด้วยที่สำคัญอย่าลืมติดตามน้องสองคนด้วยนะครับ น้องยาย่ากับน้องมาน ย่าย่า and the มานเฮ้ย
สำหรับวันนี้เดยาย่าแล้วก็เดมานขอลาไปก่อนนะคะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
สวัสดี ค่ะ
บ๊ายบาย
เลิกบุหรี่บ้านละคน